วันนี้เรา ยืนอยู่ที่โครงการ Saddle View นะครับ อุตรดิตถ์ วันนี้จะ พามาชม บ้านโมเดิร์นเราเพิ่งจะทำการก่อสร้างเสร็จ แล้วก็จะ ปรับแต่ง แล้วก็เก็บงานเก็บสีสักเล็กน้อยก็จะเสร็จแล้ว อันนี้พามาชมว่าบ้านโมเดิร์นของเราสวยๆนี่เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลย เนี่ยตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยถนนของเรานี่ก็คือ กว้างทั้งหมดแปดเมตรนะครับจากทางนี้ ไปถึงตรงริมธงตรงสีแดงนั่นเลยแล้วก็เข้ามา อันนี้ตรงบ้านโมเดิร์นเนี่ย ที่ดิน บ้านหลังนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามตารางวานะครับ ตัวบ้านหนึ่งร้อยสามสิบจุดสองตารางเมตรตัวบ้านเฉพาะตัวบ้านตัวที่ดินนี่คือรวมทั้งขอบเขตของรั้วเลยอันนี้เราจัดให้พิเศษเลยมิเตอร์ มิเตอร์ไฟฟ้า ตรงนี้ มิเตอร์น้ำ ตรงนี้ เราก็จัดให้ฟรีด้วยนะครับรั้วรอบขอบชิดทุกอย่างพร้อมทั้งประตูเหล็กหน้าบ้านอันนี้คือแถมให้สิบห้ารายการนะครับแถมให้หลายๆอย่างมากเลย อันนี้ พอเข้ามาประตูบ้านตรงนี้ก็จะเจอกับหินเราจะโรยหินสามแปดไว้ให้เพื่อที่จะเข้าไปสู่ที่จอดรถ นี่ที่จอดรถเรากว้างๆเลยทั้งหมดสี่เมตรห้าสิบคูณแปดเมตรนะครับยาวเหยียดเลยแล้วก็พร้อมกับสนามหน้าบ้าน นี่เขียวขจีแบบนี้เลย ปลูกต้นไม้อย่างสวยงามให้หลังนี้นี่โอ้โหได้วิวแบบสุดๆเลยคือ พาโนรามาสามร้อยหกสิบองศา นี่เลยนะครับหญ้าเขียวๆหญ้านวลน้อยที่เราจัดให้เนี่ย เนี่ยเต็มๆหลังนี้เป็นบ้านโมเดิร์นครับ สามนอนสองน้ำโมเดลสามนอนสองน้ำแต่หลังนี้พิเศษจัดให้ก็คือ สองนอน สองน้ำ เป็นห้องใหญ่ๆเลยเป็นห้อง master เพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะอยากได้มีห้องใหญ่ๆเป็นห้อง master แล้วก็มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ มีน้ำบ่อให้ด้วย หลังนี้เป็นมีน้ำบ่อแถมให้ด้วยนะครับ เนี่ยขนาดใหญ่เลยเป็นบ่อน้ำสำรองบ่อน้ำ ดัก เงินบ่อน้ำดักทองนะครับพร้อมกับมะพร้าวแถมให้อีก หนึ่งต้นเลยเนี่ยมะพร้าวตรงนี้ก็ดกมากๆเลยตัวนี้เป็นบ้านโมเดิร์นทรงสไตล์แบบ พิเศษเลยเราออกแบบมา สดๆใหม่ๆเลยสไตล์หลังนี้ซึ่งสังเกตดูก็คือ step <coughs> ด้านหน้าของบ้านเนี่ยตัวบ้านเนี่ยจะเป็นหนึ่ง step จากตรงริมนู้น มาถึงห้องโถงมาถึงด้านหน้า แล้วก็โรงจอดรถ กับตัวเฉลียงเนี่ยเป็น step เดียวกันทั้งหมดสอง step อันนี้คือสวยงามแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้จะพาไปชมข้างในว่า ไปชมตัวบ้านก่อนว่าสวยขนาดไหน บ้านหลังนี้เราใช้กระเบื้องเกรด A นะครับ กระเบื้อง เกรด A เลยแผ่นใหญ่ๆจัดให้ปกติเขาจะไม่ค่อยใช้กัน เขาจะใช้แผ่นกระเบื้องอยู่ที่หกสิบแต่เราก็คือข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหกสิบคูณหกสิบแต่ด้านในบ้านเนี่ย แปดสิบคูณแปดสิบเลยจัดให้แบบพิเศษเยอะๆเต็มๆจุๆจุกๆกันเลย พาไปชมด้านนอกกันก่อนครับว่า จะสวยขนาดไหน ดูข้างหน้านี่บันไดนี่ก็โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วขอบคิ้วสเตนเลสอย่างดีเลยที่เราใส่ให้ พร้อมกับตัวกระเบื้องขนาดสามสิบเซนใหญ่ๆส่วนมากเขาก็ใส่กันแค่ อ่ายี่สิบเซนไม่เกินนี้ ก็ดูไม่สวยอันนี้คือดูสุดสวยอลังการเลยลายหินอ่อนนะครับนี่ ลายหินอ่อนไม่ลื่นเป็นแบบหยาบๆสากๆตัวนี้พร้อมกับมานั่งหน้าบ้านชิวๆจิบกาแฟแล้วก็ กินหมูกระทะกันได้อย่างสบายเลย นี่ดูวิวตรงข้างนอกนี่ไปยังอย่างสบายเลยนะครับไฟกิ่งเราจัดให้สามหลอดเต็มๆเลยข้างหน้าเปิดไฟออกมาแล้วนี่โอ้โหสวยงามเป็นอย่างมาก ตอนกลางค่ำคืนเนี่ยนะครับ เราใช้ตัวแผ่นไม้เซาะร่อง ในการทำสีทำ ทำร่องแบบนั้น เพื่อที่จะให้เกิดเป็นมิติเกิดความสวยงามพร้อมกับขอบบัวของ ตัวไม้ล้อมกรอบกับขอบหน้าต่างเข้ากันได้ดีมากแล้วก็เดินลายเส้นอย่างทรงพลังเป็นสีแดง ตรงนั้นขึ้นไปแล้วก็ตัดกับตรงนู้นเป็นคิ้ว ขอบบ้านนี่สองมุมเลยอันนี้คือสวยงามมากเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านนอก ของตัวบ้านอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งแล้วก็ห้องนอนที่สองด้านนอกนี่จะจะมีหน้าต่างแบบอ่าแบบแนวตั้ง แล้วก็บานบังใบของตัวห้องน้ำ พื้นที่ตรงนี้ยังกว้างๆเลยพื้นที่ตรงนี้ยังกว้างๆเลยนะครับ นี่ อย่างกว้างๆได้พื้นที่เยอะๆเลยอันนี้มีใบขนุนหล่นลงมานิดนึงก็ ทำการอันนี้เป็นด้านหลังด้านของ ตัว บ้านนะครับด้านหลัง เนี่ยก๊อกน้ำเราก็จัดให้แบบเต็มๆเลย มีทั้งหมดสามอันเลยสามจุดเลยด้านหลังบ้านด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าบ้าน มีปลั๊กไฟด้าน หลังให้ด้วยนะครับปลั๊กไฟจัดให้พร้อมกับสายดิน พื้นที่ด้านหลังนี่ยังมีกว้างๆอีกเยอะเลยสามารถทำที่ประกอบอาหารวางของวางอะไรต่างๆโอ้เหมาะอย่างมากปลูกพงปลูกผักได้เลยอันนี้คือต้นกล้วยที่เป็นยกเสาเอกนี่เราก็เอามาปลูกไว้มันก็จะงามแล้วตอนนี้โอ้มีหน่อแล้วขึ้นมาด้วย นี่ก๊อกอันนึง จัดให้นี่คือด้านหลังของโรงจอดรถประตูของโรงครัวเนี่ยเราใช้แบบไม้เพื่อที่จะให้อารมณ์แบบบ้านพักความอบอุ่นอย่างดีมากเลยนะครับในโรงจอดรถก็ กว้างๆใหญ่ๆโล่งๆเลยนะครับพอเราขึ้นมาจาก บ้านเราก็จะ เจอกับตัว ชานบ้านหรือเป็นเฉลียงบ้านหรือเทเรส อันนี้ อย่างกว้างเลยยาวทั้งหมดนี่ประมาณเจ็ดเมตรเลยกว้าง สองจุดห้า เมตร อันนี้อันใหญ่ๆมากๆพร้อมกับ ที่นั่งเต็มๆก้นเลยนี่ที่นั่งเต็มๆก้นเลยนะครับ ตัวด้านหน้านี่มาเจอกับช่องแสงของ อ่าห้องรับแขกนี่จะสวยงามขนาดไหนนะครับ ทีนี้ก็เปิดเข้าไปเป็นประตู กระจกอลูมิเนียมเกรดพิเศษเลยที่เราคัดสรรมาให้ เปิดประตูเข้าไป นะครับ ปึ้งเข้าไปเราจะเห็นข้างในนี้เราใช้กระเบื้อง แผ่น แปดสิบคูณแปดสิบเลยครับ นี่กระเบื้องแปดสิบคูณแปดสิบเลย นี่สวยงามจังเลย แผ่นใหญ่มากๆส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยใช้กันแต่ทีนี้เราจัดให้ของท่านเจ้าของบ้านอย่างพิเศษเลยสวยสุดพิเศษเลย โดยการจัดกระเบื้องให้ นี่เปิดไฟแล้วโอ้โหสุดยอดอลังการอย่างมากเลย พอเปิดไฟแล้วก็ สวยงามอย่างมากเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Saddle View อุตรดิตถ์ครับพามาชมบ้านโมเดิร์น สองนอนสองน้ำพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบจุดสอง ตารางเมตรนะครับ นี่หลอดไฟเราใช้ แอล อี ดี ลายโลตัสนะครับตัวนี้ไฟ ถาดอันใหญ่เนี่ย ข้างๆนี่จะเป็นไฟ หลอด โคมดาวไลท์ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นไฟถาดสามสีสามารถที่จะ เปิดแล้วก็ให้สีสามสีเลยในเวลาเดียวกันได้อันนี้คือแล้วแต่บรรยากาศว่าเราจะเลือกใช้เป็น สีแบบไหนก็ตามตามอารมณ์ของท่านเจ้าของนะครับอันนี้เป็น เครื่องตัดไฟ เราทำเตรียมไว้ให้สิบช่องเลย นี่อย่างมากจุใจเลยพร้อมกับปลั๊กไฟที่ คุณภาพสูงมากๆสามสามตาพร้อมกับสายดิน ปลั๊กไฟที่เราจัดให้หลายๆจุดเลย อันนี้หนึ่งจุด สองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุด ห้าจุดเลยในตรง โซนของ ห้อง โถงใหญ่อันนี้คือห้องโถงใหญ่ ฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้จะเป็นห้องรับแขกนะครับห้องรับแขกอันนี้เป็นห้องโถงใหญ่ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องนอนนี่เรา มีทั้งหมดสองห้องนอน โดยโมเดลแล้วเราทำเป็นสามนอนสองน้ำนะครับ นี่อันนี้คือห้องนอนหนึ่ง ห้องนอนหนึ่งนี่จะเหมาะมากสำหรับ คนที่มีครอบครัวขยายแล้วก็มีลูกก็สามารถที่จะแยกนอนตรงนี้ได้เลย ห้องนี้ นี่มีวิวทิวทัศน์ออกไป ด้านนอกมองออกไปด้านนอกนี่สวยงามเป็นอย่างมากพร้อมกับ ผนังปลั๊กไฟเราก็จัดให้เต็มแม็กเลยนี่ เปิดไฟแล้วก็สวยงามเป็นอย่างมาก นี่สวยงามเลยนะครับ ปลั๊กไฟมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดเลยห้องหนึ่งจะมีปลั๊กไฟให้เต็มๆเลยทั้งหมดสี่จุดโดยที่ ไม่ต้องลากสายไม่ต้องทำอะไรมากเลย นี่นะครับ อันนี้คือห้องนอนที่หนึ่ง พามาชมประตูเราจะใช้แบบ ยู พี วี ซี ไม่มีการ ลอกไม่มีการร่อนไม่มีการผุ อันนี้คืออย่างดีเลยใช้วัสดุเทียม เทียบไม้เลยเนี่ยอย่างอย่างหนาเลยนะครับอย่างหนาเราใช้ตัว มือจับเป็นแบบ แขนนะครับออกมานี่อย่างหรูเลย เปิดปิดได้อย่างง่ายดายเดี๋ยวพามาชมห้องนอนที่สองนะครับว่าจะสวยขนาดไหน ปึ้งอย่างนี้เลย ห้องนอนสองนี่ขนาดกว้างอย่างมากเลย เรา โดยแบบเห็นไหมครับโดยแบบเราจะแยกห้องโน้นอีกอันหนึ่งแยกห้องนี้เป็นอีกห้องหนึ่งเราไม่เอาเราก็คือรวมแบบให้เป็นสองนอนสองน้ำเลย ห้องนี้พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัว อันนี้เราก็จะพามาส่องห้องน้ำที่ว่าเด็ดขนาดไหนตรงตรงนี้จะเป็น เปิดภาพวิวได้ด้วยแล้วก็รับแสงรับถ่ายเทอากาศได้ ตึงตรงนี้เลยอันนี้คือเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำเปิดไฟ นี่ แล้วก็จะใช้คอตโต้ นี่นะครับ ผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์คอตโต้เลย จัดให้แบบเต็มๆพร้อมกับฝักบัวแบบ rain shower แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ เต็มๆเลยตรงนู้นทั้งสองห้องเลยเราจัดให้หมดเลยพร้อมกับพัดลมดูดอากาศไฟ แอล อี ดี นะครับอันนี้เป็นช่องสำหรับ service นี่ตรงนี้เลย ราวแขวนผ้าแล้วก็จัดให้อันนี้เด็ดก็คือปูกระเบื้องเนี่ยสุดขึ้นไปจนถึง ฝ้าเลย ถึงฝ้าตรงนู้นเลยลายสวยๆลายเข้ากันได้ดีลายสไตล์มินิมอลนะครับนี่ลายอย่างนี้เลยพร้อมกับก๊อกน้ำสแตนเลสสามศูนย์สี่จัดให้ นี่ทั้งหมดเลยนี่ก็มีก๊อกมีแรงต่างโอเคหมดเลยนะครับ อันนี้คือห้องน้ำของห้องนอนที่สอง ก็เป็นห้องที่พิเศษอย่างมาก นี่กว้างๆใหญ่ๆเลยพาไปชมว่ากว้างขนาดไหนครับขนาดก็ประมาณเจ็ดเมตรเกือบแปดเมตรเลยความกว้าง นี่ดูสิครับนู่นหลอดไฟจัดให้สองหลอดเลย อันนี้พิเศษอย่างมากๆ ตอนนี้เราอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับ พามาชมบ้านภายในว่าสวยขนาดไหน สาม ห้องนอนแต่เรา ทำให้เหลือเป็นสองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับข้างในนี้เป็นห้องโถงใหญ่ ฝั่งทางขวานี่คือห้องรับแขกห้องรับแขกก็ใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมากต่อเนื่องกับห้อง ตรงกลางนี้ห้องโซน โซนกลางนะครับ พามาชมห้องน้ำรวมกันห้องน้ำรวมนี่จะอยู่ด้านหลังของ ห้องโถงใหญ่ นี่จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือ กว้างๆเลยจัดให้แบบกว้างๆเลยนะครับ นี่ ดูสิครับใช้ผลิตภัณฑ์คอตโต้ ทั้งชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือพร้อมกับตัววางของวางของตรงนี้แล้วก็ ทำเป็น กระเบื้อง สีดำเข้ากันได้ดีแล้วก็สวยงามมากตรงนี้ก็จะมีโซนเปียกแยกออกไป เวลาเราอาบน้ำก็จะแวบเข้าไป สามารถที่จะอาบอย่างสบายใจเลยอันนี้เป็นไฟ เป็น เครื่องทำน้ำอุ่นก็แถมให้เหมือนกันตรงฝักบัวแบบ rain shower ก็จัดให้แบบเต็มๆเหมือนกันปูกระเบื้องจนถึงฝ้าเพดานนั่นเลยพร้อมกับตัวเครื่องดูดอากาศไฟ แอล อี ดี เต็ม max เลยนะครับ นี่ราวตากผ้าเราก็จัดให้เหมือนกัน นี่พร้อมทั้ง ประตู โอเคเลยนะครับ ข้างในนี้ดูสิครับความพิเศษของ ห้องข้างในนี้ก็คือใช้กระเบื้องขนาด แปดสิบคูณแปดสิบเซนติเมตรเลยใหญ่มากๆโคตรใหญ่ๆเลย เต็มๆเราพาไปชมดูด้านในต่อไปนะครับเป็นอันนี้คือห้องครัว ห้องครัวนี้ นี่สวยงามเลยประตูใช้เป็นประตูไม้นะครับ นี่จะโอเคมากเป็นห้องครัวห้องครัวก็ไว้ทำกับข้าวเราจัดช่องสำหรับใส่ถังแก๊สใหญ่ๆสวมเข้าไปได้เลยใช้งานได้แล้วก็เตรียมรูเตรียมอะไรให้เรียบร้อย กับเครื่องดูดอากาศก็ไม่ลืมแถมให้อันนี้ก็แถมให้เหมือนกันนะครับเครื่องดูดอากาศนี่อย่างนี้เลย พร้อมทั้งหน้าต่าง มีแสงออกมาอ่างล้างก็จัดให้เต็มๆพร้อมกับเคาน์เตอร์ซิงค์ครัวแล้วก็บานซิงค์ อย่างดีอย่างหรูเลยแบบระบบอัตโนมัตินี่เวลาเราเปิดปุ๊บดึงออกมาเวลาเราปิดปุ๊บก็ดันเข้าไปมันก็จะปิดเอง โดยอัตโนมัติเลยนะครับนี่ไงครับนี่ประตูตรงนี้เราก็ใช้เป็นตัว บานไม้เหมือนกันบานไม้เหมือนกันนะครับกระเบื้องอันนี้ก็ปูขึ้นจนสุดนู่นเลยสีขาวริมข้างบนนู่นเลย จากพื้นตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็มีลวดลายนี่นะครับ นี่อย่างสวยเลย โอเคจัดปลั๊กไฟให้เต็มๆเหมือนกันห้องครัวหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จุดเลยทุกห้องเนี่ยประมาณสี่จุดทุกห้องเลยอันนี้จัดให้แบบเต็มแม็กเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุตรดิตถ์ครับพามาชม บ้านสวยๆบ้านทรงโมเดิร์นนะครับสองนอนสองน้ำ นี่ เรามองออกไปทางตรง โรงจอดรถ ก็จะ เห็นเป็นลานซักล้างอันนี้เราเตรียมเป็นลานซักล้างไว้ให้นี่ออกไปตรงนี้ปั๊บก็จะเป็น ลานซักล้างต่อเนื่องกันกับโรงจอดรถกว้างๆใหญ่ๆเต็มๆเลยนะครับเนี่ยจอดรถได้ทั้งหมดสองคันนี่สบายมากเลย ด้านหลังก็สามารถที่จะปลูกของปลูกผักปลูกอะไรกินได้อย่างดีมากๆนี่เลยนะครับ